พร้อมไหมพร้อมไหม เย้ ที่จะมาท้าชิงนะคะ สำคือคุณซีธีมาตรงสิริหรือสีน้ำตาลนะคะจากโรงเรียนบ้านทดจังหวัดปราจีนบุรี ขอเสียงที่น้ำตาลค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านล่างเลยค่ะ
ก็ ในเกมแรกนะครับเราก็มีได้รับผลการแข่งขันที่ดีนะครับก็คือเราเอาชนะมาได้นะครับผมแล้วก็ นอกจากการฝึกซ้อมของน้องๆแล้วเราก็มีดวงด้วยนะครับที่ทำให้เราได้เข้ามาตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราอาจจะ มีดวงช่วยให้เราไปถึงแชมป์ด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับผม
ดวงไปถึงแชมป์กันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างเมื่อตะกี้
ใช่ครับผม
น้องคนนี้ใช่ไหมของแท้ใช่ไหมลูกของแท้แท้ว่าอย่างนี้ไหม
ตัวนี้เขาตึงมาตั้งแต่ตอนผมไปซ้อมแล้วนะ ตึงมากครับคนนี้
มีอะไรจะพูดกับทีมสีน้ำตาลไหมลูก
ไว้เจอกันในเกมครับ
บอกแล้ว
โอ้ มาแล้วคุณซีเป็นยังไงบ้างฟังแบบนี้รู้สึกอย่างไร
รอ เชิญครับไมค์ครับเชิญครับ
เมื่อกี้บอกว่ารอบเมื่อกี้ใช้ดวงใช่ไหมคะ หนูว่าน่าจะใช้หมดไปตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ทีมสีน้ำตาลรอบนี้รอมานานพร้อมสู้แน่นอนใช่ไหมคะเด็กๆ โอเค
ก็คือของผมเด็กน้อยเขาไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ครับเขาชอบทำให้ดูครับผม
อ๋อเดี๋ยวรอ
ใช่ครับ
ขิงมาขิงกลับนะคะ
ดูเลยนะคะ
ใช่ครับ
คุณ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้นี่คือแข่งครั้งแรกเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงฮะเตรียมตัวมา
เราดูเกมมาอย่างดีเลยค่ะนั่งจ้องกันทุกเกมเลย
ครับ อ๋อแต่ผมดูแล้วอันนี้อย่าว่าผมนะ ผมว่า ทีมนี้ แ
ทำไมแพ้อะไรคะพี่
พ้รักทบพบรักแท้ครับ
โอ้ย
ต้องชงให้นิดนึง
โอ้บุถุยอ้วกกันเลยฮะอ้วกกันเลยฮะ อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมคร
พร้อม
อ่ะพร้อมแล้วจับมือ
ับ ครับผมเต็มที่ครับผม พวกเรารวมตัวรวมตัวรวม
เอาฮะเข้าสู่การแข่งขันในช่วงที่2นะฮะ
ตอนนี้เขามีการค่ะพี่ประชุมทีมกันก่อนนิดหนึ่งสีน้ำเงินนะคะเริ่มประชุมทีมกันก่อน
คู่นี้ เจอกันระหว่าง นะฮะเจอกันระหว่าง บ้านวัดหนองแหน นะฮะ สี
น้ำเงินค่ะพี่
น้ำเงิน เจอกับทีมของ นางฟ้านักวิ่ง
สู้ค่อยๆไม่ต้องรีบ
โรงเรียนบ้านทดจากปราจีนบุรีนะครับน้องสี่นั่นเองนะฮะ บ้านทดไปก่อน
หวานเจี๊ยบครับวันนี้หวานเจี๊ยบ โอ้ย
เรียกว่าเฉียดมากๆค่ะพี่
วัดหนองแหน
อ้าว หนีซะแล้ว
อ้าวหนีเหรอ
เพิ่งเริ่มได้ตัวเดียวหนีซะแล้ว
อย่างนี้จับกินหรือเปล่ายังไม่จับนะฮะ
โอ้ย
ตอนนี้บ้านหนองแหนเนี่ยใกล้กว่านะฮะ บ้านทดคนสุดท้าย ยังไง หนีครับ เอาอย่างนี้เขา จับสบายเลยนะเนี่ยเขาเหลือคนนึงเขาสบายมากเลยปั๊บโอ้โหเอา
เป็นสะพานเนาะ เอา
ตอนนี้บอกเลยว่า
มา
ตัวแปรอยู่ที่ มือสองฮะ ตัวแปรอยู่ที่มือสองของหนองแหนแน่นอนนะฮะ เขาต้องโดนนะฮะ เพราะถ้าไม่โดนเนี่ย เพราะถ้าโดนเนี่ยเขาจะเก็บลวดได้เลยนะ เอาละครับคนที่ใกล้เส้นที่สุดครับอยู่วงนอกนะฮะ กลบ แต่เป็นพวกเดียวกันเองครับเอาละฮะอยู่ที่ตัวนี้ครับถ้าเขาปาโดนไปต่อ
เอา
โอ้ยแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบกลบไหม
สองแต้มครับผม กบครับ
กบไหมกบครับผมได้ 2 แต้ม
กลบได้ 2 คะแนนฮะ และไปต่ออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่โดนอีก
เย้เย้เย้
อันนี้คือ
ถ้าเป็นสนุกเกอร์เข้าเบรกฮะไม่โดนฮะ
โอ้โห
กล้องทันไหม เมื่อกี้ไม่โดนนะฮะ ทำให้จบ turn เลยหรือเปล่าจบ turn เลยครับเพราะว่าทีมเดียวกันนะไม่ต้องทอยครับหยิบได้เลยครับจบ turn เลยครับ
หยิบกลับมาเลย
หยิบขึ้นมาเลยครับเป็นทีมเดียวกันฮะไม่ต้องทอยครับ ทีมเดียวกันไม่ต้องทอยครับน้องหยิบขึ้นมาเลยครับ หยิบขึ้นมาเลยฮะมันจบไปแล้วฮะ หยิบขึ้นมาเริ่มเกมใหม่เลยหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลยไม่ต้องทอยแล้วครับไม่ต้องทอยแล้วหยิบเลย ต่อกรรมการสรุปคะแนนฮะ คือ มันต้องวางแผนนะฮะ
ทีมเพื่อนใช่ไหม
แล้วกินนี่ได้2โอเคครับผม
ตอนนี้พี่หนึ่งเราหน้าถอดสีแล้วตอนนี้
จบเกมแล้วครับวัดหนองแหนได้ไป2คะแนนครับบ้านทดยังไม่ได้คะแนนครับผม
โอเค
เป็นต่อแล้วพี่เป็นต่อแล้ว
เป็นต่อแล้วครับ
วัดหนองแหนนำไป2-0ฮะในราวแรกครับ รู้สึกว่าตอนนี้ดูจากฟอร์มแล้ววัดหนองแหนนี่ตัวเต็งนะ ตัวเต็งนะ แล้วในราวที่2ครับใครเริ่มก่อนฮะ
ราวที่สอง
นะฮะบ้านทดเริ่มก่อนนะครับ
บรรทศส่งคนแรกมานะครับ ใช้ตัวเชเอมเลยด้วย
ใกล้เส้น
โอ้
สวย
สวยนี่คือ
หัวหน้าทีม
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยโว้
มีเหนือฟ้ายังมีฟ้านะฮะเหนือกะลายังมีมะพร้าว
จ้า
เหนือประเทศลาวมีประเทศจีน
นั่นเหนือประเทศจีนอีกอ่ะ
เอาเข้าไป เหนือประเทศจีนมีขนมจีนอะไรครับผม
น้ำยาไง
หนีเอ้าทำไมไปหนีอย่างนั้น
รีบหนีเกิน
โอ้โห
ไม่ได้แล้วครับ
วางแผนกัน อย่างเงี้ยตัวล่างอ่ะเอ้า
เอา แต่เขายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะลูก
สูตรไหนเนี่ยแล้วดูฮะเขาจะจับตรงไหนฮะ
กลางเลยกลางเลย
ดูฮะเขาเลือกฮะเขาโอ้โห
เขาเลือกโอ
เขาทอยเป็นอันดับสุดท้ายเขาจะได้เปรียบนะฮะตอนเนี้ย วัดหนองแหนเนี่ยใกล้กว่านะฮะเพราะว่าทาบเลยนะฮะแขนไปทาบนะ
บอกแล้วของแท้ของแท้ครับผม
โอ้โห
แต่ว่าตัวแปรจะอยู่ที่ตัวที่ มือที่ ยังไงก็ได้อะเพราะว่าทางนู้นเขารอจับอยู่แล้วอะ
อันนั้นคือวางแผนจับทั้งสองตัวเลยด้วย
แต่ตัวแปรอยู่ที่ตัวที่2ไปตัวที่1ของทางด้านบ้านทดเนี่ยแหละ
ใช่เขา
ถ้าโดนเนี่ยเขาจะบ้านทดนะต้องโดนนะฮะไม่งั้นจะต้องโดนอาจจะเสีย2คะแนนแน่
ใช่ครับนี่อุตส่าห์แบบมือแรกใกล้เส้นมากแล้วนะครับ
ๆดูภาพช้านะฮะนี่นะฮะ บ้านทดเนี่ยหนองแหนเนี่ยบ้านทดเนี่ยใกล้มากแล้วแต่หนองแหนเนี่ยดูครับ
แต่ ใช่ โอ้ดับฝันไปเลยครับอ๋อ
โอ้โห มาทาบเลยฮะ แซงเห็นเลย
ครับ
แล้วมาดูการที่แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหไม่รอกล้องกันเลย แต่โดนฮะ
โดนใช่ไหมครับ
โดนไปหนึ่งฮะ
โดนไปหนึ่งนะครับ
และตัวเนี้ยสำคัญนะ โดนฮะ
โดนโอ้โห
เรียบร้อยเลย
อันนี้คือ ตัวเต็งเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เพราะตัวเนี้ยไม่โดนเขาก็ได้ไปต่อครับเพราะว่าเพื่อนเขารอจับกินอยู่แล้วฮะ แต่เขาเอาโดนฮะโคตรแม่น และตัวนี้เขาจะนั่งยองๆไปกลบแบบง่ายๆ
อันนี้ไม่แบบโชว์เลยครับยืนโยนไปเลย
อ่ะเดี๋ยวตัวไหนเอ้าโดนอีก ได้อีกครับ
เอ้าโดนอีก
อ๋อตัวนั้นมันใกล้กว่านะฮะผมมองผิดจากตรงนี้มองไม่เห็น แต่เขายังโดนฮะโอ้นี่แม่นจริงฮะน้องคนนี้ ดูครับ
โดนอีกโอ้โห
โดนไหมฮะ
กวาดเรียบทั้งสนามครับผม
ขอดูภาพช้าว่าโดนกันยังไงฮะ ตัวสุดท้ายฮะ นั่นหมายความว่านี่คือ ตบคนเดียวหมดโต๊ะเลยนะฮะดูครับว่าโดนยังไงครับ
จบเลยครับนี่ครับ
ไกลเหมือนกันนะเนี่ยมี2 เมตรอะ
โดน
ฟึบ
นี่ครับ
มันไปแตะนิดนึงฮะทุกท่านฮะ
ใช่ครับผม
โดนนะฮะ กรรมการสรุปคะแนน
น้องแหน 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 เย้
ผมว่าบ้านทศจะต้องสู้นะหนีอย่างนี้โดนเลย กรรมการสรุปคะแนนนะฮะ
เดี๋ยวบ้านทศต้องวางแผนกันหน่อยนะครับ
เอาไมค์ให้กรรมการหน่อยไหม
ครับจบเกมนะครับ วัดหนองแหนได้ไป3คะแนนครับ บ้านทศยังไม่ได้คะแนนครับผม
อ๋อ
เท่ากับในราวที่2ครับบ้านหนองแหนนำบ้านทศไป5-0นะฮะ
นี่อันนี้กวาดทั้งสนามแต่ว่าไม่ใช่เป็นการกลบใช่ไหมครับมันก็เลยได้แค่3คะแนนเองนะครับ
บ้านทศมาก่อนครับ ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังไม่ถึงกับออกนะครับ ดูครับ
ดูดิ
โอ้โห ดู
ดูหนองแหนเขาทอย คาบเส้นอีกแล้ว ต้องสู้ครับแต่สู้คนละฝั่ง ดูฮะ
โอ้
ก็ถือว่าใกล้แต่ยังไม่พอ
ไล่ครับไล่
มาดูครับบ้านหนองแหน
น้อง พี่ฟ้ากุ้งน้องแหนนี่แบบตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับผม
สู้เลย ฮะ
แม่นๆทั้งนั้น
ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าวงนอกกับวงในอันไหน อันนี้ถือว่าดี
อ๋อ
สุดท้ายบ้านหนองแหนจะสู้เลยฮะ เอาละฮะ ตรงนี้ต้องมาวัดแล้ว
ตอนนี้กรรมการกำลังวัดนะครับ
มุมกล้องถ้าเห็นด้านข้างจะดีมากมุมนี้จะเห็นว่า อะไรใกล้กว่าอะไรไกลกว่า มุมนี้อาจจะยังไม่ชัดนะฮะถ้ามุมมีขนาดเส้นแล้วก็ชัดแน่นอน ดูจาก สายตาระยะนะฮะ ตอนนี้ใกล้สุดอ่ะแน่นอนว่าเป็นบ้านหนองแหนตัวที่คาบเส้น นะฮะใกล้สุดแน่แต่ลำดับต่อมาเนี่ยคือตัวไหนเท่านั้นเอง เนี่ยฮะดูฮะมาแม่นเลยครับตัวแรกคาบเส้นเลย บ้านหนองแหนเริ่มก่อนนะฮะ ไปตัวไหนครับตัวที่สองฮะ ไม่โดนครับ ไม่โดนฮะ
ตาเราไหม
และตัวที่สองเป็นของ บ้านหนองแหนอีกเหมือนกันนะฮะ เขาจะต้องเตรียมตัวที่ใกล้เป็นอันดับ3ครับซึ่งตอนนี้ คือตัวไหนฮะ เขาเลือกตัวนี้ฮะโดนฮะ
โอ้โห
ฟาวฮะ
ฟาวครับโอ้โหผิดลำดับครับ
โอ้โห เจอหลอกฮะ
เจอหลอก
ฟาวฮะ
เจมอสกับพี่หนึ่งต้องเทรนหน่อยแล้วครับ
แล้วอย่างนี้คือ บ้านทศเนี่ยจะได้ทอยครับแต่ต้องทอยไปตัวที่
ใกล้เส้นตัดลงมาครับ
ก็คือตัวที่ใกล้รองลงมานะฮะตอนนี้ตัวไหนใกล้สุดก็ตัวนั้นแหละฮะ ตัวไหนใกล้สุด
ตัวไหนใกล้สุดครับ
ตัวไหนใกล้สุดฮะ ตัวไหนใกล้เส้นสุดตัวไหนใกล้เส้นสุดอ่ะดู
โอ้ย
ไม่โดนฮะ
โดนไหม
กระโดดข้ามไปซะอย่างนั้น
ขอภาพหน่อยครับเหมือนมีข้อกังขาครับ
จะ challenge ใช่ไหมว่าโดนไม่โดนนะฮะ ดูฮะโดนไม่โดนฮะ
ไม่โดนโอ้โห
กระโดดข้ามฮะ โอ้โหทำหน้าแบบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ดูอีกครั้งฮะโอ้โหมันข้ามไปได้ยังไงฮะ
กระโดดข้ามไปเฉยเลยครับ
เอาละฮะแล้วต่อมาครับตอนนี้
จบเกมครับเหลือสีเดียวกันครับ
รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
จบเกมแล้วครับเหลือสีเดียวกัน
อ๋อจบหมดแล้วนะฮะ
อ๋อจบเกมแล้วเก็บตุ๊กตุ่นมาเอง
ก็คือเก็บขึ้นเลย
บ้านทศได้ไป1คะแนนครับผม
อ่ะแต่ว่า เดี๋ยวน้ำเงินครับ ดูสิ กรรมการ
ยังเหลือตัวหนึ่งป่ะ
อ๋อตัวสีเหลืองเหลือตัวสีเหลืองตัวหนึ่ง
เก็บไปตัวหนึ่งฮะไอตัวนั้นต้องเก็บ
อ๋อต้องเก็บครับต้องเก็บโยนแล้วต้องเก็บครับ
ตัวนั้นเก็บไป
ครับผมเหลือแต่
ยังไม่จบ
จบแล้วเหลือแค่ลำดับ5
จบแล้วครับเมื่อกี้
เอาจบแล้วใช่ไหม
ลำดับ
พอดีมีตัวที่โยนอยู่ในสนามไม่ได้เก็บไป
เดี๋ยว ยังไงฮะกรรมการ
เอาเลยน้ำเงินเหรอครับ อ๋อเมื่อกี้ไม่กินลำดับ4อ๋อขอโทษด้วยครับผมพลาดเองครับผม
ยังไม่จบนะฮะ
ครับผมถูกแล้วครับ
ยังไม่จบครับผม
ก็คือบ้านหนองแหนเนี่ยต้องมาทอยต่อถูกไหมฮะ ยังไม่จบนะฮะโทษทีฮะ และก็ต้องทอยตัวที่ใกล้กว่าคือตัวนี้ครับ และโดนด้วยฮะและตัวสุดท้ายครับ
ได้หนึ่งแต้มครับ
อันนี้คือของบ้านทศนะโดนนะ
โดนอีกโอ้โห
โอ้โห น้องคนนี้แม่นจริง
เอาตุ๊กตาไปคืนแบบหน้าตาแบบแน่
เยอะๆนิดๆการคืนนี้เยอะๆนิดๆตอนนี้ฮะ
ครับ
รอกรรมการสรุปคะแนนฮะ
ครับผม จบเทิร์นนะครับวัดหนองแหนได้ไป2คะแนนครับผมบ้านทศได้ไป1คะแนนครับ
โอเค ตอนนี้เป็น
เอาละฮะ
7-1แล้วครับผม
บ้านทศตีไข่แตกแล้วนะฮะได้1คะแนน ส่วน วัดหนองแหนได้7นะฮะนี่เข้าราวที่4นะฮะ วัดหนองแหนนะฮะ
ก็ได้ครับ
บ้านทดเริ่มก่อน ห่
อันนี้ดูเชิงก่อนนะครับ
างเลย วัดหนองแหน
โอ้โห
วัดหนองแหนนี่มาแค่3คนเลยนะฮะเรียกว่าคัดนักกีฬามาเน้นๆเลย
ใช่ กะมาเอาแชมป์เลยครับงานนี้ โอ้
ใกล้กว่า
ไม่โอ้โห
บ้านทดมาแล้ว-1ฮะใกล้กว่าแต่โดน-1ฮะ
ไม่เป็นไรเสี่ยงเอาเสี่ยงเอา
แต่ยังดียังใกล้ฮะ
อย่างใกล้ที่สุดอยู่ครับ
วัดหนองแหนใกล้กว่า
โอ้โห
และตัวสุดท้ายฮะต้องเสี่ยงแล้วเป็นผมผมก็เสี่ยงอ่ะ ต้องเล่นแล้วถ้าใกล้กว่าก็เอาไป
โอ้โห
โอ้โห ไกลเยอะเลย
ไกลเยอะเลยครับแต่ว่า
แล้วตัวมือสุดท้ายของวัดหนองแหนนี่เขาเข้มซะด้วย
<laughs>
เอาละฮะอันนี้น่าจะไม่ยากอันนี้เห็น
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้นะฮะ คุณผู้ชมทางบ้านจะได้ดูภาพช้าสรุปผลการทอยทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้ตัดภาพมาที่สดๆก่อนนะตัวแรกครับ โอ้โหลุ้นฮะอาจจะไม่โดน ยากตัวนี้ยาก กลบครับ ได้2คะแนนนะ และต่อกลบอีกแต่เป็นพวกตัวเองไม่เป็นไรไล่กินต่อเข้าเบรกกลบอีกได้อีก2และต่อมาโดนไหมโดนอีกครับ
โดนอีกโอ
โหด้จัดประหลัดยังบอกว่าโหด และตัวสุดท้ายถ้าโดนก็เป็น maximum break ไปเลยป๊าบโดโห
โดนอีกโอ้
แล้วก็เอาตุ๊กตุ่นไปคืนเพื่อน แบบสุภาพบุรุษ
นี่ยิ้มมุมปากนิดๆ
โอ้โหตอนนี้ฮะ โค้ชซีต้องแก้เกมแล้ว ตอนนี้โดนหนักเลย
ครับผมจบ turn นะครับ วัดหนองแหนได้ไป4คะแนนครับผมบ้านทดลบ1คะแนนครับจากจุด
สี่
dead zone ครับผม
อ๋อโดนลบคะแนนเพราะว่าโดนไปโยนเข้าหัวกะโหลกนะฮะฉะนั้นจาก1คะแนนเหลือ0นะทำให้ในราวนี้ครับตอนนี้ โอ้โหวัดหนองแหน11คะแนนบ้านทด0และนี่คือราวสุดท้าย โอ้โห ตอนนี้ วัดหนองแหนนี่ตัวเต็งเลย บ้านทดได้เริ่มก่อนครับ อาจจะต้องใช้ความแม่นมากกว่านี้ฮะ ต้องแม่นมากกว่านี้ครับ
โอ
กระเด้งไป้ไกลครับ
ย
แล้วดูฮะ โอ้โห
โอ้โห
ยังกับมีดิสเบรก ทาบอีกแล้ว
โค้ชซีของเราถึงกับใส่หน้าแล้วครับตอนนี้
บ้านทด บ้านทดเอ้า อย่างนั้นก็ไปโดนอีกสิ ยังไงฮะเนี่ยแผนยังไงฮะโอ้โหไปวางแผนอย่างนั้นฮะ ไม่บุกเลยครับพอเห็นเขาท่าปุ๊บก็ไม่โยนไปใกล้เขาเลยฮะ เขาก็จับกินครับอย่างนี้ คือตอนนี้ ต้องมาดูอันดับสองฮะว่าใครใกล้กว่า แต่เหมือนจะเป็นตัวด้านนอกนะฮะ ตอนวัดเนี่ยกรรมการเนี่ยสามารถดูได้นะครับ ผู้เล่นสามารถมาดูได้เลยนะครับกรรมการเขาวัดยังไงนะครับ เอาฮะ น่าจะชัดเจนอยู่
นอกจากจะโยนแม่นแล้วแผนการก็ยังเนียบอีกนะครับพี่พากุ้งสำหรับวัดหนองแหน
ประเด็นคือ โดนไหม ไม่โดนฮะ
โอ้เพิ่งชมไป
เอาละครับจุดเปลี่ยนหรือเปล่า
แบบแมปเองครับ
เอาละฮะตรงนี้บอกเลยว่า บ้านทศจะต้อง save ตัวเองให้ได้นะฮะ ถ้าเขาทอยโดนเขาจะ save เพื่อน ให้รอดชีวิต จากการที่จะโดนกลบอีกหลายตัวเลย เขาต้องเอาให้โดนนะฮะ จะใช้วิธีการปาให้โดนเลยหรือจะใช้วิธีการไถไปกับพื้นแล้วแต่ ดูฮะ ปื๊ด โดนไหมฮะ
โดนไหมครับโดนไหมครับ
โดนไหมฮะ
โดนอ๋อ
โดนไหมฮะ
เจมอฟถึงก็ยอมรับอ๋อ
2 คะแนนกลบด้วย บ้าไปบอโอ้โหสุดยอดฮะติดด้วยฮะ และก็ได้สิทธิ์ในการทอยต่อครับโอ้โหมาแม่นตอนราวสุดท้ายฮะ โดนอีกครับ
โดนอีก
เซฟเพื่อนฮะ กลบไหมกลบอีกครับ
2 คะแนนด้วยกบด้วยโอ้โห
โอ้โหมาแบบงงๆฮะได้ไป4คะแนนฮะ จบเลยไหมจบยัง
ยังครับยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
นี่ของบ้านทศนะ
ครับผม
บ้านทศตอนนี้เนี่ยฮะอันนี้ของวัด นอนโดนอีกฮะ
โด นแล้ว
แม่มา เรียกว่ามาแกล่งได้อีกหนึ่งฮะ
หนึ่งแต้ม มาแล้วครับ
และสุดท้ายหมดแล้วครับหมดแล้วฮะอันนั้นทีมเดียวกันฮะไม่ได้คะแนนฮะ
ให้โยนแม่น โอเคไม่เป็นไรครับผมเก็บตุ๊กตุนนะได้ครับ
โอ้โหมาฉายแสงกันเกมสุดท้ายราวนี้ฮะ
ตอนนี้เหลืออีกกี่เกมนะครับกรรมการ
หมดแล้วฮะ
ครบแล้วเหรอครับ
ครบ5ราวแล้วครับ
5 ราวแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวมาดูสรุปมาดูภาพช้าครับผู้ชมครับ แม่นมากๆฮะตรงนี้เหมือนจะไม่โดนนะแต่ว่าจริงๆแล้วกรรมการบอกได้2ดูครับมันไปติดพอดีครับโอ้โหน้ำหนักโหดมาก แล้วตรงนี้เอาอีก2ฮะปั๊บ โดนอีกฮะ โอ้ดูฮะ หัวหน้าซีนี่กระโดดตัวปิวเลย แล้วโดนอีกตัวฮะโอ้โหแม่นมากฮะ
ครับจบ
ดูครับจังหวะลงพื้นแล้วถลายไปโดนฮะปั๊บโอ้โหตรงนี้
ครับจบเกมครับวัดหนองแหนไม่ได้คะแนนครับบ้านทศได้ไป4คะแนนครับผม
โอ้เกมนี้ฮะบ้านทศตามมา4ครับแต่ก็ไม่ทันนะสรุปบ้านทศแพ้ไป11-4 คะแนน
โอเค
วัดหนองแหนชนะรวด2เกมเลย จับไม้จับมือกันครับโอเค
ที่สัมภาษณ์
โอเค เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆนิดนึง
สามก่อนสามก่อนสามแป๊บหนึ่งสามแป๊บหนึ่ง
บ้านทศบ้านทศรอก่อน โอเค
เป็นยังไงบ้างคุณสี
เรียกว่าน่าจะนั่งนานแล้วเครื่องติดช้าไปนิดนึงค่ะ ใช่แต่ว่าน้องๆมีความสามารถกันทุกคนแต่ว่าเก็บซ่อนไว้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาซ้ำ ยังซ่อนไว้อยู่ต้องขุดขึ้นมานะลูก
ใช่ ใช่ค่ะกำลังขุดอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเติมข้าวกันก่อน
โอเค
หลังจากนี้
แต่เกมสุดท้ายถือว่ามาดีมากทำทีเดียว 4แต้มรวดเฮ้ยพวกคุณตอนนี้พวกคุณเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ก็อันนี้แค่ออกแรงแค่ 20% ครับผม
โอ้โห มีใครคุย
ใช่เพราะว่าที่เด็ดมันจะอยู่ตอนนัดชิงครับผม
โอ้โห นี่ต้องบอกว่ามีมือดีหลายคนแล้วโยนทาบเส้นตั้ง 2-3 ทีอะ
ตึงทุกคนครับผมเนี่ยมีน้องๆผู้หญิงที่เขายังไม่ได้โชว์แสดงศักยรูปด้วย
ตึงหมดอะ ศักยภาพ
ภาพแค่
โอ้โห แม่
เดี๋ยวรู้กันครับผม
อยากจะบอกอะไรฝั่งโน้นไหมฮะไหนๆเขาแพ้เรา
ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมแล้วก็หัวหน้าทีมน่ารักมากครับผม
ขอบคุณนะคะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ปัง
อุ้ย
เพื่ออะไรก่อน
มากเลยค่ะ
<laughs> กลับบ้านเมียตีหัวแตกเนี่ยเรียบร้อย
เขาชมเราว่าน่ารักอยากจะบอกอะไรเขา
น้องๆ น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณทั้งสองเรียนด้วยครับขอบคุณครับไปพักก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ